มันเยี่ยมมากที่เอารางน้ำออกมาแล้วก็อบชุบที่ขอบ
ใช่
เราทำเลอะเทอะ มันเจ๋งสุดๆไปเลย
เอาละกรรมการจะเริ่มที่มีดของเดฟครับ
มันเป็นมีดที่สวยเสมอกันและสะอาด มีก้อนก้อนหนึงอยู่ตรงนี้ด้วยแต่ไม่เป็นไรนะ
เขามองหาข้อผิดพลาดของมันแล้วก็แบบว่าเพื่อนผมไม่เจออะไรเลย
มาดูมีดของเคลลี่กันบ้าง
ความรู้สึกมันหนักนิดหน่อย แต่ก็นั่นแหละครับ เมื่อคุณคิดถึงปัญหาที่เธอมี เธอไม่เคยท้อ เธอทำต่อ ผมชอบมากๆ ถ้าละเอียดกว่านี้หน่อยจะดีมากนะ แต่แน่นอนรูปร่างดีสำหรับการแข่งขันสับและเฉือนมาก
เยี่ยมเลยคราวนี้มาดูของริชกันบ้าง
ริชกับเคลลี่คล้ายกันมาก แต่ผมคิดว่าเคลลี่นำหน้าเขา แม้แต่การฝน ก็ยังไม่สมมาตรกัน มีหลายอย่างที่ควรทำรวมถึงตรงนี้และด้วยเวลา 20 นาทีเขาสามารถที่จะจัดการกับปัญหานี้ได้ แล้วมันก็น่าผิดหวังที่ได้เห็น
และผลงานของริวล่ะครับ
คราวนี้ริวทำได้ดีขึ้นครับ เขารู้ว่าต้องทำอะไร เขามีแผนและเดินหน้าลุย ดูเหมือนว่าเขาทำมีดให้แข็งจึงเป็นพัฒนาการของเขา เรามีช่างทำมีดที่ทำบางอย่างที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
อืม
การอบชุบเหล็กแนวนอน
ครับ
บางคนทำได้ดีกว่าคนอื่นนิดหน่อย
ถ้าเอาละถ้างั้นก็เดินหน้าแล้วก็ทดสอบการตะไบที่ขอบหน่อย ริว
มันลื่นดี แต่ว่าไม่แข็งเท่ากับที่ผมอยากให้เป็น
มีดของเดฟบ้างครับ
นี่คือสิ่งที่ผมอยากเห็นมากกว่า
โอ้มันสเก็ตทันทีเลยนะ
ใช่
เอาละมีดของเคลลี่กันบ้าง
ดีมากสวยงามและแข็ง
สุดท้ายมีดของริชครับ
จริงๆแล้วมันแข็งที่สุดในทั้งหมด
กรรมการถึงเวลาแล้ว คุณตัดสินขั้นสุดท้ายแล้วหรือยัง
อ้อครับ
เอาละไปบอกช่างมีดกันดีกว่า กรรมการตัดสินขั้นสุดท้ายแล้วนะครับถึงเวลาที่หนึ่งในพวกคุณจะต้องออกจาก The Forge ช่างทอมมี่ต้องออกจาก The Forge ก็คือ ริวครับ มีดของคุณไม่ผ่านการคัดตัว
ครับริว ผมชอบดีไซน์ของคุณและสิ่งที่คุณทำ เมื่อเราไปถึงการพิจารณา เราเช็คใบมีดและตะไบที่ขอบแล้วเกลี้ยงไปทั่วขอบ ความจริงก็คือใบมีดไม่แข็งเต็มประสิทธิภาพ และนั่นก็คือเหตุผลที่คุณต้องกลับบ้านในวันนี้ ยุติธรรมดี
ริว ผมต้องขอให้คุณวางอาวุธและไปจาก The Forge ซะ
ผมแปลกใจนิดหน่อย เพราะผมคิดว่าผมทำทุกอย่างถูกต้องกับใบมีด แต่ว่าผมทำพลาด ตอนนี้เป็นโอกาสของคนอื่นที่จะโชว์ผลงาน ผมจะออกไปข้างนอกแล้วก็สูบซิการ์สักหน่อย